สวัสดีเด็กๆนะคะ วันนี้ครูกวางก็จะมาสอน การหาหรมนะคะ หรือว่าการหาตัวหารร่วมมากนะคะ ซึ่งการหาหรมก็คือ หรมก็คือจำนวนที่หารจำนวนนับตั้งแต่2จำนวนขึ้นไปได้ลงตัวนะคะ หาร2จำนวนขึ้นไปได้ลงตัวนะคะ ซึ่งการหาหรมนะคะก็มีทั้งหมด3วิธี ในคลิปที่ผ่านมาครูกวางสอนการหาครนใช่ไหมคะครนก็สามารถหาได้3วิธีเช่นกันนะคะ การหาหรมวิธีแรกนะคะก็คือการหาตัวหารร่วมนะคะ การหา ตัวหาร ร่วม การหาตัวหารร่วม เช่นนะคะเราจะหา หรม ของ 12 และ 20 นะคะ เราก็มาดูว่า มีตัวไหนที่ หาร 12 และ 20 ได้ลงตัวนะคะ มาดูนะคะ จำนวนที่หาร 12 ลงตัว นะคะ ได้แก่ อะไรที่หาร 12 ลงตัวบ้างนะคะ1นะคะ12 1นะคะ2ก็ได้นะคะ3 3 4 12ได้นะคะ4ก็ได้ค่ะ มีอีกไหมคะ6นะคะ6 2 12นะคะ และสุดท้ายตัวมันเองนะคะ12หาร12ได้เท่ากับ1นะคะ ทีนี้มาดูจำนวนที่หาร20ลงตัวจำนวนที่หาร20ลงตัวนะคะได้แก่1นะคะ2 3ได้ไหมคะ3ไม่ได้นะคะ4ได้ค่ะ4 5 20แล้วก็5ค่ะ แล้วก็10ค่ะ10 2เป็น20และก็ตัวมันเองนะคะก็คือ20ทีนี้เรามาดูนะคะ ตัวเลขที่เหมือนกันนะคะ อันนี้1 2 4นะคะ หมดแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นมีทั้งหมด ที่เหมือนกันมีทั้งหมด3จำนวนนะคะ3จำนวนก็คือ1 2และ4นะคะเราหาหารร่วมมากตัวหารร่วมมากคำว่าร่วมมากคือจำนวนที่มากที่สุดเพราะฉะนั้นหรม ของ 12 และ 20 คือ 4 นะคะ ได้เท่ากับ 4 นะคะ 4 คือคำตอบของเรา นะคะ อันนี้คือวิธีแรก ต่อมาวิธีที่2นะคะ วิธีที่2ก็คือการ แยกตัวประกอบนะคะ การแยกตัวประกอบนะคะ ก็ทำคล้ายๆกันกับครน.นะคะ นักเรียนมาดู เราหาตัวเดิมนะคะ หาหรม.ของ 12 และ 20 การแยกตัวประกอบก็คืออะไรที่คูณ หาตัวมาคูณกันให้มันได้เท่ากับ 12 นะคะ 12 เราเอาอะไรคูณกันได้เท่ากับ 12 นะคะ ก็คือเอา 2 2 เป็น 4 4 คูณ 3 เท่ากับ 12 นะคะ หรือนักเรียนบางคนนะคะ นักเรียนบางคนอาจจะทำอีกวิธีหนึ่งนะคะ นักเรียนอาจจะเขียนว่า 12 เท่ากับ 2 คูณ 6 ก็ได้นะ ได้แต่ว่านักเรียนต้องมาแยกอีกอะไรที่คูณกันได้ 6 เพราะฉะนั้นก็คือ 2 และ 3 มันก็จะได้ค่าเท่าเดิมนะคะอ่ะทีนี้นักเรียนมาดูนะคะ 20 บ้างนะคะ 20 ก็คือ 2 2 คูณ 2 ได้ 4 เนาะ 4 คูณ 5 เท่ากับ 20 นะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูตัวที่ มันเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นตัวที่เหมือนกันคือ 2 นะคะ ตัวที่เหมือนกันคือ 2 เราก็เอามาคูณกันได้เท่ากับ 4 นะคะ เพราะฉะนั้น หรม ของ 12 และ 20คือนะคะ เท่ากับคือ 4 นะคะ โอเค 2 วิธีนะคะ เท่ากันเลยนะคะ 2 วิธีเท่ากันเลย ทีนี้เรามาดูวิธีที่3นะคะ วิธีที่3ก็คือการตั้งหาร การตั้งหารนะคะ หาตัวมาหารให้ลงตัวนะคะ หาหรมของ 12 และ 20 เหมือนเดิมค่ะ หาร นะคะ ก็ 2 นะคะ 2 2 6 12นะคะ2 10เป็น20นะคะ เราหาตัวที่มันมาหาร6และ10ลงตัวนะคะก็ได้แก่2นะคะ2 3เป็น6แล้วก็2 5เป็น10นะคะ อะไรที่หาร3และ5ลงตัวมีอีกไหมคะถ้าไม่มีนะคะให้นักเรียนเอาตัวเลขที่ มันอยู่ข้างหน้าที่เหมือนกันมาคูณกันนะคะ ตัวเลขที่อยู่ข้างหน้ามาคูณกันนะคะก็คือ2คูณ2เท่ากับ4นะคะเพราะฉะนั้นหรม ของ12และ20คือ4เห็นไหมคะ ทั้ง3วิธีนะคะคำตอบก็จะเหมือนกันนะคะทั้ง3วิธีคำตอบจะเหมือนกันเลยนะคะครูกวางยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งหาหรมเช่นกันนะคะ หาหรม ของ8และ20นะคะหาหรมของ8และ20นะคะ ครูกวางก็จะใช้วิธีการแยกตัวประกอบนะคะ8 20 8คือ2คูณ2เป็น4 4คูณ2เป็น8นะคะต่อมา20นะคะ20ก็คือ2คูณ2เป็น4 4คูณ5นะคะเท่ากับ20เพราะฉะนั้นหรม2คูณ2เท่ากับ4หรมของ8และ20คือ4นะคะ โอเคนะคะ นักเรียนมีอะไรสงสัยให้คอมเมนต์ถามคุณครูได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลานักเรียนไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูกวางด้วยนะคะหรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจก็ได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ